คุณอิ๋วโอพามากินนี่เลยค่ะ midnight a Cocoa ร้านดังที่ต้องไปกินตอนกลางคืน แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่แฟชั่นค่ะ เขาจัดงานถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็คือมาแถวบ้านอิ๋วตอนนี้ ใครรีบไปรีบเลยนะคะ ตอนนี้ดิฉันและเพื่อนค่ะ ง่วงๆรอคิวนานมากเลยค่ะ เขาไม่ได้มีแค่แบบเป็นแก้วอย่างเดียวนะคะ เขามีแบบเป็นโกโก้ที่สามารถชงที่บ้านได้ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าร้านนี้ขึ้นชื่อของการ handmade นะคะ แม้แต่ถุงเขาก็เขียนเองกับมือค่ะ แก้วก็ด้วยเหมือนกันค่ะ โชว์ค่ะว่ามาจริงๆถึงร้านแล้วนะจ๊ะ ระดับความเข้มของโกโก้ก็มี 3 เซตนะคะ ก็คือ Good Night Midnight และ Dark Night ค่ะ ดิฉันก็จัดไปเลยค่ะสำหรับ Dark Night นะคะ เขาก็จะมีแบบชงเสร็จให้ชิมก่อนนะคะ ว่าโอเคไหม แล้วก็วาดดาววาดคาถาลงแก้วอย่างนี้เลยจ้า เอ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดิฉันดูค่ะ ดูตาดิฉันค่ะ ฉันก็ยืนยันว่าถึงหน้าร้านแล้วจริงๆนะคะ เอาไงดี เอาไงดี ดิฉันมั่นใจว่าฉันต้องกิน Dark Night ค่ะ เพราะชีวิตมันขมๆ ต้องให้โกโก้ช่วยย้อมใจจ้า
อันนี้ dark ไม่หวานเลยนะคะ
ค่ะ ใส่ dark เลยค่ะ ฉันเป็นคน dark มากค่ะ
อันนี้ dark ไม่หวานเลย
dark ไม่หวานเลย ต้องชิมด้วย ได้ค่ะ
อันนั้นมีนะ
ได้แล้วค่ะ
ได้ไหม อันนี้ midnight นะ มาด้วยกันใช่ไหมคะ
มาด้วยกันค่ะ โอนทีเดียวนะ ได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอชิม นี่ Dark Knight Dark Knight แล้วคุณนายอะไรคะ
Midnight
เออ มิดเลยนะคะ โดนบังมิดเลยนะคะ เพื่อนนี้ dark จริงๆ แบบว่าไม่เอาหวานเลย แล้วคุณนายเป็นไง
หวานนิดๆกำลังดีคิดว่า midnight โอเคนะแบบสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมาก
ก็ปกติคุณยุ้ยเขาไม่กินช็อกโกแลตอยู่แล้ว
ใช่แต่
แต่กินได้ยังไงคะ
อร่อยดีนะอันนี้มันแบบเป็นช็อกโกแลตที่ไม่ได้ขมมากอ่ะเออมีติดความหวานนิด
อีฮันชอบ dark อยู่แล้ว แล้วพอกินอันนี้ปุ๊บ ควันดำปีเลย <laughs> dark จริงๆ นี่ดิฉัน3เลยค่ะ เข้มมากค่ะ